นี่ไงเราก็จะได้มาเลย ของปลาคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยอารีเป็นคนซุ่มซ่ามเราเดี๋ยวหาทางออกเลย แสงสีเสียงก็มีครบอยู่นะเอ้ยแล้วเขาก็มีกลิ่นด้วยจะ สำหรับคนที่มีอายุมากนิดนึงอาจจะเกิดอาการเวียนหัวขึ้นได้นะคะก็ห้องน้องไก่ค่ะที่ฉันไปฝันและ ค่ะตอนนี้ลี่ก็อยู่ที่ teamlab Planet Tokyo นะคะ มันเป็นเรียกว่าอะไร exhibition ที่แบบคนญี่ปุ่นนะคะเขาคิดค้นขึ้นมาโดยการใช้แสงสีเสียงในการที่แบบให้เราแบบเรียกว่าอะไร create กิจกรรมที่ร่วมกับ นี่ใช้คำไม่ถูกอ่ะแต่ว่ามันก็เป็นการที่เหมือนเราอยากปลูกต้นไม้ก็จะเป็นปลูกต้นไม้กับแสงไฟหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักแล้วก็เป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองถามว่าได้พัฒนาตัวเองยังไงใช่ไหมคะเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาลี่มาเนี้ยก็จะเกิดแบบแนวคิดใหม่ๆหรือว่าไอเดียใหม่ๆที่แบบมันสามารถ adapt ในชีวิตเราได้ในหลายๆอย่างอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนลองมานะตอนนี้ลี่ก็ไปหลายๆที่แล้วก็เกือบจะครบแล้วอยู่เหมือนกันนะในโซนเอเชียก็ซึ่งก็มีแต่ในโซนเอเชียมั้ง เพราะว่าเขาเคยมีจัดที่ไต้หวันมีที่สิงคโปร์แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีหลายที่มากๆเดี๋ยวก็ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงแต่แนะนำทุกคนนะคะว่าถ้าจะใครที่จะมาของ Planet อะค่ะต้องใส่เป็นขาสั้นเพราะเขาจะให้ถอดรองเท้าถุงเท้าอะไรเงี้ยไว้ตั้งแต่ด้านหน้าเลยเป็น teamlab เดียวที่ห้ามใส่รองเท้าเราเข้าไปไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้นะคะที่เราเข้ามาเขาก็จะเป็นแบบว่าเหมือนฐานแรกอะให้เหมือนเราล้างเท้าอะก็คือจะมีการแบบเปียกน้ำพอเสร็จแล้วเราก็มาเล่นอีนุ่มๆอันนี้ทุกคน มันคือแบบนุ่มนิ่มมากเลยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดู ห้องต่อไปกัน ว้าวทุกคนคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบการเล่นไฟซึ่งห้องเนี้ยค่ะมันก็จะทำอะไรได้รู้ปะ เฮ้ยซึ่งห้องเนี้ยเราสามารถโหลดแอปแล้วก็เลือกไฟได้ด้วยว่าแบบจะให้ไฟฉายขึ้นมาแบบไหนแบบไหนอารมณ์มันก็แบบเหมือนการจุดพลุที่เป็นไฟหรือเปล่า ประมาณนั้นแต่ว่ามันสวยมากๆเลยอันเนี้ยเป็นห้องที่ลี่ไม่เคยมีรูปดีเลยก็เลยไม่เคยลง ทุกคนแต่ว่าแบบดูดิเราเดินเฉยๆเราก็รู้สึกได้อะว่ามันแบบมันดีอะ ทุกคนคะและอันนี้นะคะ ก็เหมือนที่ลี่บอกตอนแรกว่าถ้าสมมติว่าเราโหลดแอปของ teamlab มานะคะ เราก็จะสามารถแบบเนี้ยค่ะ เลือกตรงเนี้ยแล้วก็ส่งให้เขาขึ้นไปเล่นกับไฟแบบอย่างเนี้ยได้ ซึ่งมันก็เป็นแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ให้เรามีส่วนร่วมกับอะไรอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันน่ารักดีนะเนี่ยแล้วก็ส่วนไอ้พวกเนี้ยที่มันจะขึ้นมา มันจะเป็นการ random นะ ไม่ใช่แบบเราเลือกไฟนี้แล้วครั้งหน้าเราก็อยากได้ไฟนี้อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ดั่งใจเราขนาดนั้น มันก็จะ random มาให้เราเรื่อยๆ เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลี่ลองเลือกให้ดูอันหนึ่งเฮ้ย เอาอันไหนดีอะอันนี้แล้วกัน นี่ไง เราก็จะได้มาเลย ทุกคนมันสวย มันคือสวยอ่ะ มันคือสวยมากๆอ่ะ เนี่ยพอหมดในอันนึงแล้วก็จะมีอันใหม่แบบให้เรามา โอ้ย เนี่ยถ้าใครที่ชอบอ่ะ ก็คือมันสวยอ่ะ ไม่มีคำพูดไหนเลยนอกจากคำว่ามันสวย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวห้องต่อไปเราไปดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะไปนะคะ อันนี้ feel แบบเหมือนทะเล เพราะว่าก่อนที่แล้วมันก็เดินที่อ้อยคนอื่นไม่รู้ถึงไหนแล้วของลี่ใกล้ถึงเข่าแล้ว เฮ้ยทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบน้องปลาคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย เฮ้ยโปรดระวังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของท่านจะตกน้ำด้วยนะคะห้องนี้ลี่คิดว่าลี่ตัวลี่เองจะอยู่ไม่นานเพราะว่าลี่เป็นคนซุ่มซ่ามเราเดี๋ยวหาทางออกเลย เนี่ยมันมืดมากเลยเราก็กลัวเดินสะดุดเดี๋ยวล้มทีนี้กลับบ้านอย่างเดียว ภายในนี้ค่ะ เราสามารถถ่ายรูปใดๆได้ แต่ว่าห้ามใช้แฟลชเฮ้ยมีอะไรอยู่ที่เท้าไม่รู้อะ ที่พื้นนะคะก็จะเป็นแบบปลาคาร์ฟแล้วก็เป็นใบแบบกระโปรงที่เหมือนกำลังจะโดนน้ำเลย แล้วก็เป็นใบแบบกลีบซากุระโอ้ยไปรีบว่าไปเหอะรีบเดี๋ยวรีบซุ่มซ่าม ถัดจากห้องปลาคาร์ฟเมื่อกี้นะคะแล้วเขาก็จะมีที่ให้เช็ดเท้านะคะ พอเราเช็ดเท้าเสร็จเราก็นี่คือห้องถัดไปค่ะ ก็ don't touch the ball นะคะอุ้ยแต่ว่ามันสวยมากเลย มันเหมือนแบบ เราอยู่ในก้อนเมฆอะที่มันแบบเป็นปุยนุ่น ซึ่งมันน่ารักอะทุกคน ก็ภายในเนี้ยลี่จะรู้สึกแบบมีความละมุน นะคะ เขาก็จะมีแบบแสงที่ทำแบบแสง warm อะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้สึกแบบอบอุ่น แล้วก็จะเป็นแบบดนตรีสีแสงสีเสียงโอ้ห้องนี้ครบอยู่นะ เอ้ยแล้วเขาก็มีกลิ่นด้วยจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆที่ทำให้เรารู้สึกแบบ cozy มากขึ้นอะเออ รู้สึกว่ามันแบบดีมากเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันค่ะ อันนี้นะคะก็หมดแล้วห้องบอลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าห้องต่อไปจะเป็นจังใดจังใดอะเนาะ
เป็นจังใดล่ะเนาะความฮัก เป็นจังใดล่ะเนาะความฮัก
มันเป็นห้องดอกไม้ เฮ้ยไม่ เฮ้ยมันเป็นอุโมงค์แบบมันเป็นนั่งแล้วนั่งได้นะเอ้ยทุกคนมันเป็นแบบเหมือน อุโมงค์อ่ะแล้วมันก็จะเป็นดอกไม้ เฮ้ยแต่ว่ามันหอมมากเลยอ่ะเอาดีๆถ้าสมมติว่าแบบ เปลี่ยนเป็นท้องฟ้าจำลองแล้วก็บอกดวงดาวอะไรเงี้ยก็น่ารักแต่ซึ่งเป็นดอกไม้มันก็น่ารักมากๆเลยอ่ะ โอ้ย จริงๆลี่ไม่รู้ว่าทุกคนในภาพอะในกล้องอะเห็นเป็นยังไงแต่สำหรับลี่ที่อยู่ตรงเนี้ยลี่เหมือนตัวเองอะกำลังเคลื่อนอยู่แต่ว่าเรานั่งอยู่เฉยๆอะด้วยความที่เขาใช้ความขึ้นลงของลายดอกอะไรเงี้ยขอเตือนสำหรับคนที่มีอายุมากนิดนึงอาจจะเกิดอาการเวียนหัวขึ้นได้นะคะก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นในโซนของ garden นะคะ ก็คือที่ Planet อ่ะก็จะมีให้เราเลือก2โซน ในที่อื่นๆ เราอาจจะต้องไปตามหาห้องเอง แต่อันนี้ก็จะเป็น2โซน ก็คือโซนแรกก็คือโซนน้ำกับอีกโซนหนึ่งก็คือโซน garden เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปโซนไหนก่อนนะคะ แล้วลี่ก็เลือก garden เป็นโซนที่2ที่มาแล้ว อันนี้ก็คือห้องน้องไข่ค่ะ ที่ฉันใฝ่ฝัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าห้องต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ถัดจากห้องตะกี้นะคะ ห้องถัดมาก็จะเป็นห้อง flower อันนี้ ก็เขาก็จะมีเป็นรอบๆให้เราอย่างนี้ให้เราแบบอิ่มเอมสุขใจอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบดอกไม้อยู่ข้างบนอารมณ์ของทางโซนเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบโซนธรรมชาติโซนป่าๆอะไรเงี้ย แต่ด้วยแบบกลิ่นบรรยากาศอะไรอะเรียนรู้สึกว่ามันสดชื่นดีนะ